โอ้โห มาดู S1000RR ครับ ทีมงานสมเด็จ โอ้โห เดี๋ยวพามาดูท่อกัน ท่อเป็น AR ดูปลายคาร์บอนนะ AR แท้นะครับ ไม่ใช่งานเหมือนอะไรนะ คอเป็นไทเทเนียมด้วย ล้อนี้เป็นสีทองนะ เป็นล้อทำสีมานะครับ แล้วก็พวก fairing เห็นไหมครับ จะเป็นชิ้นคาร์บอน มีกันล้ม Evotech ด้วยนะครับ โอ้ ตรงนี้สวยนะเนี่ยเป็นตะแกรงนะครับ อันนี้กันรอยถังเนาะ เป็น pure คาร์บอน
ไม่ดี Oh.
โอ้โห ดู อันนี้น็อตแผงคอ 3,000 เลยนะครับตัวเนี้ย เป็นไทเทเนียมอ่ะ โอ้โห ดูครับ น็อตไทเทเนียมสีม่วง สวยมากเลยนะ คือชิ้นคาร์บอนนะมันตัดกับตัวล้อกับตัวโช้คเลยเนาะผมว่า นี่แล้วหมวกเป็นสีทองด้วยนะครับ โอ้ยางลายสายฟ้านะหนึบๆครับตัวนี้
อืม
เนี่ย
อืม
โลโก้แดงเลยเนี่ย
โอ้ Chicken stripes.
quickshifter โอ้อันยังเดิมๆนะ เอ้า อ๋อ มันหมุนได้นะครับ โอ้ เป็น pure คาร์บอนเหรอเนี่ย สีแดงด้วยนะครับเนี่ย เซ็นเซอร์ยุบ swing arm ครอบ arm ก็มี นี่การ์ดเครื่องก็เป็น pure คาร์บอนนะครับอันนี้ สวยเนาะ ล้อน่ะแวบแรกนึกว่าเป็นมาเชสแต่สีมันคล้ายๆกันครับ เป็นล้อเดิมทำสีทอง นี่สายหม้อน้ำแซมโก้สีน้ำเงิน โอ้โห การ์ดแฮนด์เป็น pure คาร์บอนด้วยครับตัวนี้ ที่ยึดมือถือ โปรเมาส์ ไฟหน้าน่าจะเปลี่ยนหลอดไฟด้วยนะเนี่ย เป็น LED นะครับอันนี้ ดูครับช่องน้ำแอร์ ชุบ เบาะนี้ปาดลงด้วยนะครับ ก็น่าจะขี่ง่ายขึ้นเยอะนะครับสำหรับคนที่ ขาไม่ค่อยถึงเนาะอันนี้ สวยครับ ปั๊มหน้าเป็นเบมโบสีทองนะครับ ให้มาครบๆเลยเนาะเดิมๆก็สวยแล้วอะ อุ่นมือก็มีนะครับเนี่ย เจน2มีปรับโหมดด้วยแล้ว โอเค ประมาณนี้ครับ ทีมงานสมเด็จ เสียงก็คล้ายๆกับรถน้องตีนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียง S1000RR หน่อย โอ้โห เอาเรื่องอ่ะ